สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับบ่าวบอยขอสวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบอลนะครับมื้อนี้บ่าวบอย สิพาพี่น้องไป เลาะเบิงดอกกระเจียวแดงครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิมีดอกกระเจียวแดงสิได้พ่อได้หาบ่เดี๋ยวจังไดไปติดตามนำกันครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกยอดไลค์ครับผม เดี๋ยวลงทงน้ำบ่าวบอยครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปครับพี่น้องลงทงน้ำกันครับบ่าวบอยได้อุปกรณ์แล้วครับ พาพี่น้องลงทงไปเลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับผม หน้าฝนมาแล้ว <coughs> ดอกกระเจียวอยู่น้ำคันแท่หน้านี่ครับ บ่าวบอยเคยไปเอาทุกปีครับแต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้ลงไปเบิ่งอยู่ครับว่า ปีนี้เพิ่นสิออกไปครับเพราะว่า ฝนตกมาใส่ ฟัง สองสามมือครับ ถ้าสองสามมือถ้าดินเพิ่นซุ่มนะครับเพิ่นก็จะ ปงออกอยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับสิได้มาลวกกินกับ แกงหน่อไม้บ่ครับผมพี่น้องมื้อแลงบ่าวบอยสิแกงหน่อไม้ รอเบิ่งดอกกระเจียวครับผม ติดตามกันครับพี่น้องครับ แค่ได้แต่บรรยากาศครึมๆครับผมพี่น้อง จุงจุง จุงจุง สาวเฮ็ดผึ่ง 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 สาวเฮ็ดผึ่งครับสาวเฮ็ดผึ่ง เฮ็ดผึ่งดำพร้อมครับผม เฮ็ด <laughs> ผึ่งดำ เดี๋ยวไปเบิ่งดอกกระเจียวนำกันครับยกคู่นี่แหละครับผม เคยออกทุกปีครับเดี๋ยวบ่พอสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ สวย สวยเอ้ย เออสวย นั่งสวยครับนั่งสวย อู้พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ พอแล้วครับพอแล้ว มึงออกออกแล้วครับออกแล้วพี่น้องนั่น เบิ่งเลยครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวออกแล้วครับเบิ่งเลยครับ ดอกสวยๆครับพี่น้อง ป๊าดมือนี้เขาออกหลายครับผม ปืด พาด ออกอีหลีครับพี่น้องครับ อืมเกือบบ่มาครับผมพี่น้องอู้เบิ่งแน่ ดอกกระเจียวดอกงามๆครับผมพี่น้องครับ อืม เดี๋ยวมาเอาน้ำกันครับพี่น้องครับ ดอกกระเจียวแดงครับผมเป็นตะลวกกินกับป่นแซ่บด้วยครับผมเบิ่งแน่ดินเดินกับบ่มีครับ โอ้โหพี่น้องนี่บ่ถือหัวเพิ่นเลยครับผม นี่เฮาสับบ่ถือหัวโดนหัวเพิ่นครับ ใส่ได้ใส่ได้ครับนี่ดอกนึงครับผม นี่ ดอกนี้กำลังออกครับผมพี่น้องนี่ มันอ่อนครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง อันนี้อยู่ขั้นคู่หน้าบ่าวบอยได้ครับเนี่ยโอ้พี่เด็กครับ ป้ากำลังออกครับผมพี่น้อง อู้พุ่นนะ แบบงามครับ ดอกสับนี้กินแซ่บครับผมพี่น้อง นี่ นี่โอ้ ลวกแซ่บด้วยครับผมพี่น้องนี่ ตรงนี้ครับ ไปลวกกินกับป่นครับผมพี่น้อง อุ้ย งามๆครับผมพี่น้อง นี่อยู่ขั้นคู่ครับออกทุกปีครับพี่น้องครับ ออกทุกปีเลยเพราะว่าหัว เขาบ่ได้เอาหัวเพิ่นจับหัว หัวเพิ่นเด้อครับผม เพิ่นครับอีกสองอันนึงครับผมพี่น้องงามๆครับผม แล้วก็เจียวแดงออกใหม่ๆครับ ดอก ดอกกระเจียวแดงครับมีแต่ดอกกระเจียวแดงครับคันคู่หน้าบ่าวบอยครับ กำลังตุ่มๆครับ ปลาดอกนี้ครับ ดอกดอกจังสีเพิ่นดึงได้เด้อครับผมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนี้ขาครับ ขาเพิ่นยาวแล้วนี่จังสีครับ ถอนได้ครับผม นี่ ถอนเอาดึงเอาครับ จังสีครับผม เราสามารถถอนได้ นี่ ตัวข้างล่างครับผมพี่น้อง มันนี่ตัวใดท่านบ่นี่เขาถอนอันออกมามันขาดได้ครับอันนี้ผม ถ้าขาดเขาก็เสียดายซื่อครับบ่เขาบ่ได้ ขาในหยังเพิ่นครับ นี่โอ้ งามๆครับพี่น้อง งามๆครับพี่น้องครับ แดดอู้แดดครับ แดดก็หูจักคว่ำแต่ได้ครับผมพี่น้องตั้งแต่บ้านได้ออก ยางลงมานี่บดตลอดครับ พอถึงยางลงมาปุ๊บแดดปั๊บโหลดพี่น้อง นี่โอ้เบิ่งเนี่ยครับผม ดอกกระเจียวแดงนี่ครับผมพี่น้องนี่ นี่จะดอกอ่อนๆเลยครับพี่โอ้ย ดอกกำลังงามๆครับ เบิ่งแน่ครับผมพี่น้อง บ่ได้ไปเอาอยู่ในดงเลยครับเอาอยู่น้ำคันคูหน้าครับผม หน้า พุ่นหน้าพี่น้องครับ ขาวจั่วๆเลยครับ อืม เบิ่งนะครับผมพี่น้อง นี่ มันครับมันจะบ่ถือหัวเพิ่นครับสิถือแต่ลำเพิ่นครับผมพี่น้อง นะครับ ครับ ดอกกระเจียวมันออกไปแล้วครับ ออกจนบานนะครับ ออกจนบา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 น ครับ อันนี้เป็นบานแล้วครับแต่ว่าเป็นบ่ทันได้แก่เด้ครับนี่เขาก็ลอก ลอกเปลือกลอกเปลือกออกก็ไปล้างครับแต่ว่าบ่บ่อยสิบ่เอา บ่บ่อยบ่เอาครับดอกบานๆนี่ครับเอาแต่ดอกพอดีพอดีครับนี่ก็จังสีครับเอาอยู่ครับ โอ้ย นี่ครับผมพี่น้อง เปิดสมางกังก่อนครับผม สองอันครับสองอัน นี่ สองอันสองอัน ตอนแรกว่าเพิ่นสิบดครับก็เลยบ่เอาเสือกันยาวมากครับผมพี่น้อง นั่นบดแล้วครับบัดนี้ <laughs> เทวดาเพิ่นจมเห็นลิงบ่บ่อยจมบ่ มันครับผมพี่น้องครับ ดอกตุ้มๆครับผม ครับพี่น้องดอกนึงครับ ดึงเอาเลย อืมดอกนี้แห้งงามพี่น้อง เออดอกนี้ครับ นี่กำลังออกอีกครับผมพี่น้องคุณ ตอเป็นตออยู่ครับผม เออคืองามแท้พี่น้องดอกนี้ โอ้ได้แล้วครับ ดอกสวยๆเลยครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ งามๆครับผมพี่น้อง โอ้ มาเลยครับผม ย่างหาไปน้ำกันคู่นี่ครับ นี่ดอกนึงครับอู้ดอกนี้ก็งามครับผมพี่น้อง มาเลยครับ ว้าววุ้ย พี่น้องบางเนี้ย อืด มาเอาหน่อไม้โอ้มาเอาหน่อไม้มาสันบานหน่อไม้ละพี่น้อง อืม นี่ยังนี่พี่น้อง เห็ดกระด้าง ป้าดพี่น้องเห็ดกระด้าง เห็ดขอนเห็ดกระด้างครับ ป้าดลักเกิดจากตอนใดนี่ ผู้น่ะครับผม จนเฒ่าแล้วก็มีครับผมพี่น้อง ปืด ปาด ออกที่ตอนใดน้อนี่ บ่ทันได้เฒ่าครับ ครับผมพี่น้องครับเบิ่งนะครับ โศกมาแล้วได้เห็ดกระด้างแล้วพี่น้อง กระด้างเห็ดขอนเหรอครับ เห็ดขอนด่างนะครับพี่น้องได้ เฮ้ย นี่ โศกมาแล้วครับผมผมนะครับ นี่เห็ดขอนด่างไปซุปแล้วครับผมพี่น้อง เห็ดกระด้างของแท้เพิ่งเคยเห็นครับบ่แม่นบ่แม่นเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเห็นครับผมนี่ตั้งแต่ บ่าวบอยมาอยู่อุบลนี่ครับเพิ่งเห็นเห็ดกระด้างเห็ดขอนครับ จนมาก็เห็นแต่เห็ดแนวอื่นโอ้ นี่ครับผม กระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า ยามมื้อแลงผู้สาวมาหา คันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง <laughs> อุ้ย งามๆพี่น้อง เกิดที่ยามใดบุนี่ครับ มองนะครับ อ่อนๆยังอ่อนอยู่ครับผมพี่น้อง ต้มกะสิต้มบ่โดนครับ ฟักมุนๆครับ ฟักมุนๆแล้วก็เอาไป อันนี้ครับผม นี่ครับ กระด้างเห็ดกระด้าง ผมคิดว่าสิพอครับอยู่จุดใต้ตำตอครับ เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้มาลามง่วงก็บ่เห็น บ่ได้ย่างมามาวนเบิ่งนี่ครับเบิ่งตอ โอ้ย เบิ่งนี่ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับ ของกินบ้านเฮาครับ โอ้ยย่างไปพอเนี่ย อันใดก็พอครับผมพี่น้องโอ้ อีสานมันเฮาถ้าเฮาบ่บ่เลือกกินในการ ดำรงชีวิตอยู่นี่เฮา เฮาสามารถกินได้แล้วคาบอยู่ได้ครับผมพี่น้อง นี่นะครับ จังสี่แล้วครับผมพี่น้องเพิ่นจังได้ว่า เพิ่นจังได้ว่าไว้คันมัก แนวเดียวกันจังซั่นก็เอาเมียคนเดียวกันทนตัวแม่นบ่ครับผมพี่น้อง <laughs> คนเฮาก็มักบ่คือกันครับ หากินบ่คือกัน ผู้หนึ่งมักอันหนึ่งผู้หนึ่งมักอันหนึ่งครับ แล้วแต่ความถนัดของ ไผมันนะครับผมพี่น้อง ของหมู่นี้เฮาก็เว้าให้กันบ่ได้นะครับผม คนเฮาก็ ทำหน้าที่กันคนละแบบครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือกำลังใจให้กันครับผมพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน และกัน และกันครับผมพี่น้อง นั่นคือความสุขที่แท้จริงนั่นคือความ ถ้าเฮาเป็นผู้ให้เรา เฮาให้เราเขามีความสุขเขาก็มีความสุขคือกันได้ครับผม นั่นพี่น้องมาพ้อ มึงครับผมดอกกระเจียวแดงครับ ไม่ได้พูดนะครับดูครับดูเอาเลย เบิ่งเอาครับพี่น้องดอกกระเจียวแดงกำลังออกครับ อาบูยดอกงามๆพี่น้อง เกิดอยู่ใต้ขวยมดพร้อมบัดนี้อ้าว ขวยมดตาแดงพร้อม นะครับดอกงามๆครับ ดอกงามๆงามๆงามๆงาม หาไปน้ำคูวันเทน่าสิละครับ ดอกกระเจียวแดงเพิ่นมักสิเกิดน้ำจังสีครับผม ดอกกระเจียว ครับดอกหนึ่งครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ดอกงามๆครับพี่น้องครับ พี่น้องอุ้ยสองดอกงามๆครับครับสองดอกครับผมพี่น้อง โอ้ขายาวซิกลิกสักลากอยู่ครับผมพี่น้อง ครับ ดอกงามๆครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวบ้านแดง ดอกกระเจียวบ้านเฮาครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผม หูแหย่ทนใหญ่ครับผมพี่น้อง นี่ รูแย่ อันนี้หูแหย่ครับหูแหย่ทนครับ แหย่ทนครับ หูบักใหญ่หนึ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ หูบึ้งก็มีได้ครับผมพี่น้อง อันนี้รูแย่หูบึ้งสิเป็นอีกแบบหนึ่งครับผมพี่น้องครับ อันนี้เป็นหูบึ้งครับผมพี่น้อง นี่ หูบึ้งเพิ่นสิมีใยครับ เพิ่นสิมีใยขึ้นมาน้ำขอบขอบปากนะครับผมพี่น้องเห็นไหมครับ นี่เป็นหูบึ้งครับผม อันนี้บึ้งน้อยครับ ถ้าบึ้งหูใหญ่เพิ่นสิ กลมม่นเลยครับผมพี่น้อง แถวหน้าบ่าวบอยนี่ เพิ่นมีหูบึ้งหูแหง่หลายครับ ส่วนมากสิแหง่ครับ นี่ มาขวดนี่มีแต่หูแหง่หมดครับผม มาขวด อันนี้ก็แม่นนะครับผมนี่เพิ่นเพิ่นอ้วนไว้แล้วครับนี่ หูแหง่ รูแย่อันนี้ก็แม่นครับหูแหง่ครับผม ฟองอยู่นะครับ เพิ่นมักมาอยู่น้ำดินทรายครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ก็ได้ซ้ำพออยากพอกินก็เอาครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่คิดว่าสิมาพ้อเห็ดกระด้างครับพี่น้องครับนี่เห็ดกระด้าง นี่ ไปต้มครับ ต้มซุปครับผม เพิ่นยังอ่อนๆยังยังบ่ดอกดำครับผมไตตรงนี้ มื้อเช้านี้สิพอดีครับนี่ มื้อเช้านี้บ่เห็นครับ ถ้าเพิ่นดอกดำแสดงว่าเพิ่นแก่เพิ่นเพิ่นแข็งแห้งแต่ว่าปันนี้เพิ่นก็เอาไปต้มได้กันนะต้มซุปได้แต่ว่าตัวนี้ยังยังบ่ถึงขนาดนั้นครับยังเพิ่งเป็นสีน้ำตาลครับผม นี่บ่บอยตั้งใจไปหาดอกกระเจียวครับเบิ่งครับผมดอกกระเจียว พี่น้องครับเบิ่งดอกกระเจียวครับนี่จะดอกตุ่มๆครับผม มื้อนี้ได้โชคสองสั้นอีกแล้วครับ ได้ทั้งดอกกระเจียวได้ทั้งเห็ดครับผม ได้ลาอยู่ได้ครับเห็ดก็ได้ สำหรับคลิปนี้บ่บอยกะขอไว้สำหรับสักก่อนครับขอบคุณ แม่แม่พี่เปียนานาที่เขามารับชมแล้วก็ ทุก การติดตามทุกการกดไลค์ทุกๆคอมเมนต์ครับที่มอบให้ ความหักความแพงครับเบิ่งแง่งลูกหลานครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่ดินถิ่นอีสานซอมีอีสานพ่อเลาะครับกระท่อมน้อยสามลางฝาก ไว้น้ำพี่พี่นานาพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนหักแพงเบิ่งแง่งลูกหลานนี่เด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ